Class with Teacher Grace นะคะ วันนี้ก็เรียนกับคุณครูองุ่นอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทบทวนเรื่องที่ได้เรียนไปนะคะ เราได้เรียนเนี่ยเรื่อง tense นะคะ โดยจะมีสอง tense นะคะ ก็คือกาลเวลานะคะ ซึ่งอันแรกจะเป็น past simple นะคะ และจะเป็น future นะคะ future simple tense นะคะ past past ตัวนี้เนี่ยแปลว่าอดีตนะคะ future แปลว่าอนาคตนั่นเองนะคะ โดยจะมีเนี่ยสองอย่างนี้นะคะ ก็อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่นักเรียนเจอประโยคนะคะ ที่มันเป็นมีคำว่า did นะคะ didn't ตัวนี้เนี่ยจะแปลว่าไม่นะคะ จะเป็นตัวบ่งบอกว่ามันเป็นอดีตนะคะ didn't หรือ did ในประโยคคำถามนะคะ did จุดๆๆนะคะ แล้วก็จะเป็น verb ช่องที่สองนะคะ พูดง่ายๆว่าเปลี่ยนรูปนั่นเอง ก็จะเป็นจาก go นะคะ ก็จะเป็น went play ก็จะเป็น play เติม ed นะคะ แล้วก็มีคำว่าอะไร have นะคะ have ช่องที่สองก็จะเป็น had นะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือ do ก็จะเป็น did นะคะ พูดง่ายๆตรงนี้คือทั้งทั้งตรงนี้เป็น verb ช่องที่สองเนาะโอเคนะคือคือถ้านักเรียนเห็นคำพวกนี้นะคะ ก็คือจะตีได้เลยว่ามันเป็น past simple นะคะ เป็นคำที่ใช้ในอดีตเนาะ ต่อมาเป็น future ค่ะ ประโยคปฏิเสธจะเป็น won't หรือนะคะ will not นั่นเอง แปลว่าไม่นะคะ อ่ะ ต่อมาก็ถ้าเรียนเห็นคำว่า will หรือมีตัวย่อค่ะ ก็คือ I แบบนี้ก็เป็น will นะคะ she will นะคะ พูดง่ายๆว่าตรงนี้เนี่ยเป็นตัวย่อนั่นเองนะคะ ก็จะเจอบ่อยเนาะ ก็อยากให้นักเรียนเนี่ยศึกษานะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็น verb ช่องที่หนึ่งนะ พูดง่ายๆก็จะเป็นคำเลยนะคะ เป็น go เป็น do เป็น play have ก็ข้างหน้าก็จะมีคำว่า will อยู่ will ตัวนี้แปลว่าอะไรคะ แปลว่าจะนั่นเองค่ะ จะนะคะ will go ฉันจะไปนะคะ will go will do will play will have เนาะ ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้เนาะ อ่ะโอเค ต่อมาค่ะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจอ่าหน้าที่เดี๋ยวดูก่อนนะคะ อ่าหน้าที่ เก้าสิบสอง และ เก้าสิบสาม นะคะ ก็คุณครูจะให้นักเรียนทำสองหน้าวันนี้นะคะ โดยคุณครูจะอธิบายก็อาจจะละเอียดนิดนึงเนาะเพื่อที่นักเรียนเนี่ยจะได้ทำได้ด้วยตัวเองนะคะ เปิดคลิปนี้แล้วทำตามได้แน่นอนค่ะอ่ะวิธีการทำก็คะก็คือ last summer นะนะคะ ให้นักเรียนเขียนตามครูไปเลยนะ last summer นี่ก็คือเอ่อ summer summer ปีที่แล้ว เป็นอดีตหรือปัจจุบัน เป็นอดีตถูกไหม next แปลว่าถัดไป summer ครั้งถัดไปนะคะ หรือว่าหน้าร้อนนั่นเองครั้งถัดไปเนี่ยสองคนนี้เนี่ยเขามี activity หรือกิจกรรมที่เขาอยากจะทำในใจนะคะอันนี้เขาจะไป scuba diving นะ scuba diving นะคะ ดำน้ำนั่นเอง ซึ่งคำตรงนี้ที่ใช้เป็น verb จะเป็น go นะ เป็น go นะคะ อันนี้เหมือนกัน rock climbing ก็คือปีน ปีน ปีนภูเขานั่นเอง ปีนหินนะคะ rock climbing นะคะ หินที่มันเป็นภูเขาเหมือนคล้ายๆว่าปีนป่ายอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นใช้ verb go เหมือนกัน verb คือคำกริยานะ ต่อมาอ่านี้เขาให้มาแล้ว play เป็น verb นะคะ เป็น verb ช่องหนึ่ง ต่อมานะคะ have เป็น verb ช่องที่หนึ่งโอเคไหม have a barbecue at home โอเคเนาะ ต่อมา ถัดไปนะคะ เขาจะทำอะไรเนี่ย thinking about going horse riding นะคะ ให้นักเรียนขีดฆ่าไปก่อน thinking about คือเขาคิดเกี่ยวกับที่จะไปเออ go horse riding ก็คือคิดว่า summer หน้าเนี่ยจะไปเออขี่ม้านั่นเองนะคะ เราก็ตัดตรงนี้ออกไปก่อน ให้เป็นคำคำว่า go horse riding นะ จะได้ไม่งง ต่อมาอ่ะตัดออกเหมือนกัน think about ผู้ชายคนนี้จะไป going surfing เขาจะไปเล่นเซิร์ฟนั่นเองนะคะ surf ตัดออกก่อน ต่อมา thinking about ทั้งสองคนเลยนะคะ thinking about ว่าจะไปเออจะไป go to a water park พูดง่ายๆว่าเขาจะไปสวนน้ำนั่นเองนะคะะตัดตัดอันนี้ออกตามครูก่อนเนาะ จะได้ไม่งง ต่อมาค่ะ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่า what อะไรเนาะ What did she do last summer? She ตัวนี้คือผู้ชายหรือผู้หญิงตอบครูให้ได้ ผู้หญิงถูกปะแสดงว่าเขาบอกว่า เขาถามว่าผู้หญิงคนนี้ do แปลว่าทำนะคะ did ตัวนี้ไม่มีความหมาย ผู้หญิงคนนี้จะทำอะไรทำอะไรเมื่อ summer ปีที่แล้วอ้าวทีนี้ย้อนกลับไปดูผู้หญิงคนนี้ทำอะไร Go scuba diving ใช่ปะแต่ went ตัวเนี้ยมาจากคำว่า go แล้วเป็น verb ช่องที่สองนักเรียนก็แค่ลอกตรงนี้ไปได้เลยก็จะเป็น she went scuba diving จบหนึ่งประโยค ยากไหมคะนักเรียน ไม่ยากนะ อ่ะ ต่อมาคำถามเขาถามว่า what will อ่ะเห็นคำว่า will เป็นอดีต หรืออนาคต ตอบพร้อมกัน will เป็นอนาคตนะคะ will แปลว่าจะนั่นเอง What will she do next summer? ย้อนกลับไปดู next summer she ผู้หญิงเนาะ ผู้หญิงคนนี้จะทำอะไรในในใน summer หน้านะคะ เขาบอกว่าอะไร go horse riding ตรงนี้นักเรียนก็แค่เติมคำว่า go horse riding ไปเลย โอเคไหมตรงนี้จำที่ครูบอกได้เปล่า ตรงนี้มาจากคำว่า will นะคะ she will probably นะคะ ก็คืออาจจะไปขี่ม้า โอเคไหมนักเรียนยากไหมคะ ไม่ยากนะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สาม What did did เป็นอดีต he do last summer? He ผู้ชายหรือผู้หญิง ตอบพร้อมกัน เขาผู้ชายนะคะ หมายถึงเขาผู้ชายหมายถึงเด็กคนนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย last summer ไปดูช่องไหน ดูช่องนี้ แล้วเขียนตอบมานะคะ แต่มีข้อแม้ว่า ตรงนี้เนี่ย มันจะต้องเปลี่ยนคำกริยานะคะ จากช่องที่หนึ่งเป็น verb ช่องที่สองกริยาของอันนี้ก็คือ go ถูกไหม go เปลี่ยนเป็น went เหมือนข้อที่หนึ่งเลยโอเคปะมันก็จะเป็น he went จุดๆๆอะไรล่ะ ช่องนี้อะไรล่ะ เขียนลงไป โอเคปะถามว่า go เอามาไหมครับครู ไม่ต้องเอามา เพราะมันเปลี่ยนเป็น went แล้วเรียบร้อย โอเคนะ อ่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สี่ What will he do next summer? He do he ผู้ชายถูกปะคะหัดสังเกตนะ next summer เขาทำอะไร next summer นะคะอ้าวเขาทำอะไร ตรงนี้คุณครูขีดออกถูกปะก็จะเป็น he he will นะคะ ใช้คำว่า will ด้วยนะ he will แล้วลอกตรงนี้ลงไปเลย โอเคปะคะ เห็นไหม ถ้าเขาถาม will เนี่ย เราก็ต้องตอบ will ด้วย โอเคไหมคะ ถ้าเขาถาม did เนี่ย เราเปลี่ยน verb จากช่องหนึ่งเป็น verb ช่องที่สองโอเคปะนักเรียนต้องจำต้องจำให้ได้นะ โอเคไหมอ่ะต่อมาข้อที่ห้า What did they they แปลว่าอะไร they แปลว่าพวกเขา พวกเขาแสดงว่ามีมากกว่าหนึ่งคนเป็นรูปไหน รูปนี้ถูกไหม What did they do last summer? Last summer ช่องนี้ถูกไหมคะ เขาทำอะไรกัน ให้นักเรียนเอามาตอบ วิธีการตอบเอาประธานขึ้นก่อน they เปลี่ยนจากตรงนี้เป็น verb ช่องที่ สอง คือคำว่า play มันก็จะเป็น they play ทำอะไรล่ะ play อะไรล่ะ ลอกมา โอเคไหม and จุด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 ลอกมาเสร็จแล้วนักเรียนใส่ and แปลว่าและ และอะไรเอ่ย ตรงนี้เปลี่ยนเป็น verb ช่องที่สองเป็น had ต่อนะคะ ข้อที่ห้าเนาะก็จะเป็น and แล้วตามด้วยคำนี้เลยค่ะ had a barbecue at home โอเคไหมคะอ่ะใส่ลงไปเลย ต่อมาค่ะ what will they do next summer? เห็นคำว่า will ไหม will ก็คืออนาคตถูกปะจะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเอาประธานขึ้นก่อน ก็จะเป็น they ตามด้วยคำว่า will they will แล้วตามด้วย ประโยคนี้ไปเลย โอเคไหมคะ เพราะว่า will เนี่ยมันเป็น verb ช่องที่หนึ่งไอ go มันเป็น verb ช่องที่หนึ่งอยู่แล้ว โอเคไหมโอเคนะ อ่ะทำเองนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อที่เจ็ดเขาถามว่า what did you do last summer? ถาม you และนักเรียนไม่มีข้อมูล ถูกไหม อันนี้ไม่ใช่ you นะ ไม่ใช่ตัวคุณถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจะต้องหาคำมาตอบเอง โอเคป่ะว่าเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วเนี่ยนักเรียนทำอะไรนะคะ ให้นักเรียนเขียนตอบเองเนาะ ข้อที่ แปด What will you do next summer? นักเรียนเนี่ยคุณเนี่ยคุณเนี่ยตัวคุณเนี่ย you เนี่ยจะทำอะไรในซัมเมอร์ต่อไป ให้นักเรียนเขียนมาตอบนะคะ โดยจะต้องมีนำคำที่เราเคยได้เรียนไปเนาะ เช่นคำว่าอะไร go horse riding go surfing อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็อยากให้นักเรียนนะคะ ลองฝึกทำนะคะ ดูทำดูวิดีโอนี้อย่างละเอียดนะคะ และทำเองนะคะ ก็อยากจะอยากให้นักเรียนนะคะใส่ใจในการทำงานนิดนึงนะคะ ไม่งั้นครูจะทำคลิปไปเพื่ออะไร ถ้าไม่มีคนดูถูกไหมถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนโตพอแล้วนะคะ ก็อยากให้นักเรียนเนี่ยดูถึงคลิปนี้ ใครที่ดูถึงคลิปนี้นี่ครูขอชื่นชมมากเลยนะคะ ที่ตั้งใจดูและตั้งใจทำนะคะ ก็ขอให้มีความสุขกับการเรียนออนไลน์นะจ๊ะ หวังว่าจะได้เปิดเทอมเร็วๆนี้นะคะสำหรับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย